เฮ้ยเอาไกด์
เอาสูตรไม่เห็นชื่นชมรัฐบาลเลยประชุมทีบ่าย 2 โมง 3 โมงนะฮะ ไว้ก่อนประชุมถึงกี่โมง วันนี้ก็พูดเยอะหลายเรื่องนะก็ผมตอบเป็นประเด็นแล้วกัน ลำเรื่องประเด็นปรองดองนะวันนี้ก็ถามว่าถ้าพรรคการเมืองพรรคใหญ่บางพรรคไม่ร่วมปรองดองผมก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะผมบอกให้ทุกคนมีโอกาสที่จะเข้ามาพูดจาในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยถ้าเขาไม่พูดก็แสดงว่าเขาไม่ได้มองประเทศไทยอยู่ในสายตาเขาไง ว่าเอ๊ะเราจะเดินหน้าประเทศกันอย่างไรเราจะเดินยุทธศาสตร์ชาติกันยังไง จะพัฒนาแก้ไขเศรษฐกิจอย่างไรให้ทันต่อสถานการณ์โลกถ้าเขาไม่พูดเรื่องเหล่านี้ แล้วเขาจะมาเป็นรัฐบาลกันได้ไหมล่ะวันหน้านะก็ คิดแบบนี้นะอยากให้สังคมคิดแบบนี้ ผมขอบคุณนะหลายพรรคหลายต่างก็ยินดีจะเข้ามานะโดยยังไม่ได้เขาไม่ได้ไปกล่าวอ้างเรื่องส่วนตัวกันเลยเนี่ย เขาอยากจะเข้ามาเพื่อจะพูดว่าจะดูแลกันยังไงหารือกันยังไงถ้ามันหารือกันไม่ได้แล้วบอกว่าไม่เห็นด้วยก็สังคมไปตัดสินเอาเองนะ เรื่องที่สองขอข้อเสนอให้นำสู่การปรองดองของพระพลเอกเปรมคำสั่งของก็ ถ้าเราพวกเราไปทบทวนดูนะ6 2 6 ถ้า 2 3มาอีกเคสหนึ่งมันคนละกรณีกัน อันนั้นเป็นเรื่องของการต่อสู้ทาง อะไรมีทั้งการ ใช้กำลังการใช้อาวุธสงครามนะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายต่อสู้กันมันคนละเรื่อง วันนี้เราไม่ได้แบ่งกันแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้น6 2 6 2 2 3นั่นก็คือเอานำเข้ามากลับร่วมเป็นผู้พัฒนาชาติไทยอันนี้มันเคสเดียวกันหรือเปล่าล่ะ นะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ได้อยู่ในว่า เขาเรียกอะไร เปลี่ยนลัทธิอะไรไม่ใช่ นะมันอยู่ที่การจะทำให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้อย่างไร ด้วยกลไกปกตินี่แหละนะมันต้องมีวิธีการเนี่ย การทาบทามนายแพทย์ประเวศวสีอันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ วันนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการหาบุคลากรต่างๆเหล่านี้แต่ผมเรียนว่าสิ่งที่คณะกรรมการทั้งหมดจะมาทำงานเนี่ยนะโดยเฉพาะปรองดองนะมีตั้ง6กลุ่มนะ6การทำงานไม่ใช่เหรอ ผมก็ได้มอบหมายไปแล้วให้เอามาศึกษาทั้งหมดนะ อันไหนที่มันตรงกันแล้วมันทำได้แค่ไหนอย่างไรก็ว่ามาอันไหนที่ไม่ตรงกันก็รับทราบไว้เฉยก็จะหาทางออกไปอีกที มันต้องทำงานมีพื้นฐานสินะไม่ใช่ไปคิดเองทั้งหมด นะ แต่ผมก็ยืนยันว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของกฎหมายนี่ก็ให้กฎหมายดำเนินการไปกระบวนการธรรมเขามีอยู่แล้วนะศาลอัยการ มีอยู่แล้วนะความผิดต่างๆก็เข้าศาลเข้ากระบวนการธรรม เว้นแต่ใครไม่ยอมเข้าไม่เข้ามันก็พูดกันไม่รู้เรื่องใช่ไหม เข้ามามันก็ไปถูกกระบวนการทุกปีมันก็มีการ อะไรลดโทษพักโทษกันอยู่แล้วนี่ก็เข้าไปตรงโน้นนะอย่ามาทำให้กระบวนการมันเสียหายนะ ในการที่กล่าวอ้างว่าไม่รับความเป็นธรรมผมว่าไม่ใช่ ก็เพราะในที่ผ่านมาถึงแม้จะตั้งคณะอะไรมาจะถูกไม่ถูกผมไม่รู้นะแต่ตั้งมาแล้วก็นำทั้งหมดจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ถ้ามันไม่ผิดไม่มีปัญหาอะไรแล้วมันจะตัดสินออกมาได้ไงว่ามันผิดมันถูกอ่ะทั้งนั้นกระบวนการศาลก็ใช้ไม่ได้หมดเลยสิ แล้วตัดสินมาอีกตั้งหลายพันหลายหมื่นคดีอ่ะ นะก็ศาลเดียวกันแหละนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าทางที่สุดก็คือเข้ากลับมาสู่กระบวนการยุติธรรมนะให้เขาตัดสินตามพยานหลักฐานที่มีอยู่นะครับ เรื่องกรรมการรายชื่อต่างๆก็ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะ ก็จะมีเวลาอยู่ผมให้เวลาถึงภายในก่อนสิ้นเดือนนี้ให้เสร็จไงนะ แล้วก็ได้ลงนามออกไปถ้าลงนามไปแล้วก็จะเริ่มทำงานนะครับ PMDU เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคณะขับเคลื่อนตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะ เพราะนายกก็ต้องมีคณะทำงานไปขับเคลื่อนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้ตั้งไว้คือเชิญเลขากบใช่ไหมอดีตเลขากบเลขาอำพลนะ ก็รับปากว่าจะช่วยตรงนี้นะใช่ไหมตอนนี้รับปากว่าจะช่วยตรงนี้ ก็ถ้าท่านไม่ช่วยก็คนอื่นก็หาได้นะแต่วันนี้ผมเห็นว่าท่านรู้งานมาโดยตลอดรู้ถึงปัญหารู้ต่างๆมา แล้วก็อยู่มาหลายรัฐบาลแล้วด้วยจะได้รู้ว่าวันนี้เราจะขับเคลื่อนประเทศกันอย่างไรนะท่าน เรื่องกรณีคุณองอาจอะไรเนี่ยเสนอรัฐบาลเป็นเจ้าภาพทำไมต้องเสนอแบบนี้อ่ะท่านก็เป็นนักการเมืองท่านก็เป็นรัฐมนตรีท่านก็เป็นรัฐบาลมาก่อนเนี่ย วันนี้นะผมกราบเรียนอีกครั้งว่ารัฐบาลนี้ก็อยู่ภายใต้การตรวจสอบใช่ไหม มีปปช.มีจะบอกว่าตัดสินเข้าข้างผมไม่รู้อะแต่ก็คือปปช.มี นะเพราะฉะนั้นอย่าไปบอกว่าเขาก็ตัดสินตามคดีตามหลักฐานวัตถุพยาน นะ พยานบุคคลอะไรก็ว่าไปนะมันก็ต้องมีการตรวจสอบจะผิดจะถูกก็ว่ามา รัฐบาลนี้ก็ถูกตรวจสอบตั้งหลายอย่างปปช.นะอย่ามาพูดประเด็นเดียวว่าตัดสินแล้วก็ถูกอีก มันไม่ใช่มันอยู่ที่ประเด็นนะมันอยู่ที่หลักฐานอันที่สองก็คือสตง.ก็ตรวจผมนะ ทุกโครงการที่ทำมาทักท้วงตลอดทักท้วงเสร็จผมหน่วยงานก็ ส่งคำชี้แจงไปอันไหนที่ต้องชี้แจงให้ความเข้าใจตรงกันว่ามันไม่ได้ตรงนั้นตรงนี้นะเขาก็เข้าใจอันไหนที่มีปัญหาต้องแก้ไขก็แก้ไขเมื่อแก้ไขเสร็จแล้วก็รายงานไปว่าทุกอย่างได้แก้ไขไปแล้วเขาไปตรวจอีกที มันก็ทำได้ไงมันอยู่มา3 ปีเนี่ยไม่งั้นก็โดนถอยไปหมดแล้ว นี่ไงตรวจสอบไม่ใช่ไม่ตรวจสอบ นะแม้กระทั่งผมเองเนี่ย มีตั้งหลายคนไปฟ้องเฟิงศาลผมเนี่ยผมก็ตั้ง อะไรไปแก้คดีอย่างเยอะแยะ นะ คดี อะไรล่ะจำนำข้าวมันเครื่องผมโดนฟ้องกลับหมดอ่ะนี่ไหนผมไม่ตรวจสอบตรงไหน พูดให้ดีพูดให้เข้าใจกัน นะเพราะฉะนั้นในกรณีเรื่อง การทุจริตเรื่องเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์เนี่ยอย่ามาพูดว่าให้รัฐบาลรัฐบาลมีหน้าที่อยู่แล้ว โดยใครทำอ่ะโดยใครทำรัฐบาลก็ทำหน้าที่โดยให้กระทรวงคมนาคมไปตรวจสอบภายในของตัวเองโดยการบินไทย ในส่วนของปปช.ก็ประสานกับปปช.ของอังกฤษ นะ ขอข้อมูลรายละเอียด แล้วก็ดำเนินการต่อไปในกรอบงานของปปช.ในส่วนสตง.ก็รายละเอียดมาก็จะต้องสอบสวนติดตามไปอันนี้อย่าไปกดดันเขามากนักเลยเดี๋ยวเขาก็ทำแหละตามกำหนดการของเขาเวลามีอยู่แล้ว ถ้าทุกคนเอาเรื่องทั้งหมดมาบอกเอ้ยแล้ววันนี้มันคนละเรื่องนี้มันอดีตก็คืออดีต ก็สอบสวนมาใครผิดใครถูกก็ลงโทษลงโทษได้ไม่ได้ก็ว่ามานะแล้วอันใหม่ทำยังไงอันใหม่ที่รัฐบาลก็จะเห็นตั้งแต่เข้ามาเนี่ย ก็ไปไล่คณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจทั้งหมดนั่นแหละ มีคณะนี้อยู่ แล้วก็ให้คนร.ไปไล่ไปทุกวันปรับแก้ตั้งหลายอย่างไปแล้วนะ การจัดซื้อจัดจ้าง นะหลายอย่างมีระเบียบออกมาหมดซึ่งมันไม่เคย มีรัดกุมนะมีไม่ใช่ไม่มี แต่วันนี้รัฐบาลพยายามทำให้เกิดความรัดกุมมากที่สุดแต่แน่นอนทุกอย่างมันอยู่ที่คนนะ ถ้าคนมันจะโกงเขาอย่างมันก็ต้องหาให้เจอ ว่าเอ๊ะ เขาก็ต้องหาทางเขาเรียกอะไรล่ะช่องว่างเราก็ต้องอุดช่องว่างเหล่านี้ให้ได้รัฐบาลพยายามอุดทุกอย่างอยู่เนี่ยว่าไม่ให้มันเกิดทุกกรณีการทุจริตเนี่ย นะอย่ามาบอกว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรไปดูสิครับคดีกี่คดีเข้ามาขนาดนี้2 ปี 3 ปี คดีดำเนินการจับกุมตำรวจจับหมดอาชญากรรมข้ามชาติหลบหนีเข้าเมืองคดีใหญ่จับได้หมดอะ แล้วที่ผ่านมามันได้อย่างนี้ไหมเล่า นี่ดูตรงนี้อย่าไปดูตรงเศษเสี้ยวหนึ่งเอามีตรงนี้ขึ้นมาอ่ะรัฐบาลนี้เหมือนเดิมมันเหมือนยังไงอ่ะ ถ้าจะบอกว่ารัฐบาลนี้ทุจริตก็ ไหนคดีเข้าศาลอยู่ตรงไหน นะกี่คดีไปหามาแล้วอยู่ในกระบวนการหรือเปล่า ถ้าไม่อยู่แล้วก็จะมาพูดว่ารัฐบาลนี้ก็มีเหมือนกันผมว่าไม่ให้ความเป็นธรรมกับผมนะ ในกรณีอันนี้ก็สอดคล้องกับเรื่องอะไร เรื่องอะไร เรื่องบัวของผมเรื่องบัวของผม ก็อ่างบัวมันก็สวยงามก็วางไปนะสถานที่ราชการทุกที่ผมให้นโยบายไปแล้วว่าต้องมีการปรับปรุงให้มี อะไรเขาเรียกภูมิทัศน์ที่ดีสวยงามให้เป็นที่ประทับใจของคนมาเยี่ยมเยือนต่างประเทศเขาก็มาอะไรเขามาเขาก็เห็นมีการเปลี่ยนแปลงมีสีมีสันสวยงามมันก็ไม่ดีอ่ะบ้านเราอ่ะฮะ ถ้าจะอยู่กันแบบเดิมๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรก็ได้นั่งเฉยๆเซ็นสือจบ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้ ทำให้อะไรมันเสียหายแล้วถ้าไม่สังเกตเหรอต้นไม้สีเหลืองอ่ะมีตั้งนานแล้วทำไมไม่ว่าผมอ่ะ ฮะดอกดาวเรืองอยู่ริมประตูอ่ะเคยเห็นไหม ถ้าไม่สนใจพอตั้งอะไรมาปั๊บเอาจะมีเรื่องกันมาทันที ผมไม่จำเป็นหรอกไม่จำเป็นต้องโง่กวยโง่อะไรนะ อะไรนะ โง่เฮงอะไรกันนะ ก็ไม่ลบหลู่นะไม่ลบหลู่ นะมันอยู่ที่การทำงานถ้าจะวางอะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านทำงานไม่ดีท่านทุจริตมันก็ช่วยไม่ได้ทั้งนั้นแหละ เข้าใจไหมถ้าท่านไม่ตั้งใจในการทำงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีประเทศไทยมันกลัวหรอกนะ เชื่อกันที่เชื่อกันตรงนี้ ไอ้บัวเนี่ยพอผมเห็นเขาบัวปลูกผมจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบบัว จริงๆผมชอบบัวหลวงแต่มันปลูกไม่ได้หรอกบัวหลวงมันใช้น้ำลึกเม็ดสองเม็ด งั้นก็ต้องมา กระถางขนาดเบ้อเร่อเลยนะ เขาก็เอากระถางเล็กมาก็แค่นั้นนะจะสีอะไรผมก็ไม่รู้อันนี้สีอะไรเหลืองขาว ฮะ ก็ธรรมดาก็รู้ก็ต้องไป ซ่อมไปให้เขาชดใช้มา เขารับประกันเปล่ายังไม่รู้ นะอย่าไปมองกระจอกกระแจกเลยนะ โธ่ อาคารนี้ก็เหมือนกันก็ไปไล่ดูที่ว่าทำไมเขาช้าช้าเพราะว่าตอนนั้นติดงานต้องต่อเวลาเขาหรือเปล่าก็ไปพิจารณาตรงโน้นสิ แต่สิ่งสำคัญอันนึงอยากให้พวกเราคิดว่า ทำเนียบมันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมล่ะเช่นไหมก่อสร้างอาคารข้างหลังไว้ใช้รับแขกรับรองแขกประชุมครม.ได้ มันไม่เป็นหน้าตาประเทศเหรอ แล้ววันหน้าผมจะอยู่จนตายกันที่เนี่ยผมก็ให้รัฐบาลอื่นเขามาใช้ต่อไปทำต่อไปก็เท่านั้นเอง มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะการทำงานอะไรก็ตามเนี่ยนั่นเป็นสิ่งที่ผมใช้มาตลอดในการทำงานของผมต้องเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้นสวยงามสง่างาม การทุจริตใหม่ต้องดีขึ้น การปรับในเรื่องของเศรษฐกิจ ต้องดีขึ้นมันไม่ง่ายนักหรอกนะ เพราะว่ามันทั้งปัจจัยภายในภายนอกทั้งความแตกต่างของคนของอาชีพของรายได้ทั้งหมดจะแก้ทั้งพวงเนี่ยนั่นแหละมันความยากง่ายมันถึงต้องมีคณะกรรมการปยป.ขึ้นมาอีกไง เพื่อจะมารวบไอ้ทั้งหมดที่มันทำมาแล้วเนี่ยให้ทุกคนได้เห็นว่ามันทำมาแล้วหมดนั่นแหละไม่ว่าจะเรื่องการทุจริตกลไกการตรวจสอบเรื่องของการลงทุนรัฐวิสาหกิจ นะวันนี้รัฐบาลก็พยายามจะทำแผนแม่บทเพื่อจะไปใช้สู่การทำยุทธศาสตร์ชาติ มันก็ต้องเดินหน้าไปมันจะไม่เกิดเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นอีกในการพัฒนา นะมันก็ต้องอยู่ในความสร้างความไว้วางใจให้กับสังคมอย่ามาตีเรื่องพวกนี้เลยนะเรื่องที่มันทำอยู่แล้วเนี่ย หลายอย่างทำไปแล้วพอมีปัญหาในกลุ่มงานนี้เพราะไอ้ตรงนี้ตกไปหน่อยยังมีอ้าวแสดงว่ารัฐบาลล้มเหลวมันใช่ที่ไหนคิดแบบนี้ได้เหรอฮะ หลายเรื่องมันดีของมันอยู่แล้วในบางส่วนมันมีคนไม่ดีมีอะไรไม่ดีก็ลงโทษมันตรงนั้นเขาทำงานกันแบบนี้นะ ไม่ใช่ไป ว่าเขาทั้งองค์กรเขาเสียหายแล้วคนมันจะทำงานเหรอ ใช่ไหม นึกถึงคนเขาบ้างสิ นะทำลายขวัญทำลายกำลังใจเขามันจะทำงานได้เหรอเอาไปไล่ด้วยอะไรด้วยกฎหมายด้วยอะไรทั้งหมดทุกอย่าง เงินทองต่างไม่ได้ นะเพราะ ข้าราชการใช้เงินไม่ได้ภาษีเอ๊ะแล้วมันเสียภาษีหรือเปล่าข้าราชการมันเสียภาษีด้วยไหม ก็เสียหมดนะเสียทุกคนอ่ะ อย่ามาพูดเรื่องเหล่านี้มันทำให้เกิดความแตกแยก นี่แหละปัญหาการปรองดองประเทศเราอยู่ที่เรื่องเหล่านี้เท่านั้น นะเพราะฉะนั้นประเด็น ปรองดองประเด็นยุทธศาสตร์ชาตินั้นมันต้องทำปฏิรูปไปรูปกับยุทธศาสตร์ชาติมันต้องทำก็ทำให้เกิดความชัดเจนขึ้นในการทำเดินหน้าไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ในส่วนของปรองดองเพื่อสร้างบรรยากาศในการปฏิรูปและก็ยุทธศาสตร์ชาติให้ทำงานตามนั้นให้ได้ถ้ามันทะเลาะเบาะแว้งว่ากันไปว่ากันมาแบบนี้มันจะทำได้ไหมล่ะ มันพังทั้งหมดแหละไม่ใช่ผมคนเดียวไม่ใช่พลเอกประวิตรคนเดียวไม่ใช่ รัฐบาลทั้งรัฐบาลประเทศไทยคนไทยทั้งประเทศ ถ้ายังรู้สึกว่าเป็นคนไทยอยู่นะ มันต้องช่วยกันเดินหน้าเหล่านี้สิ ไม่ใช่ค้านมันทุกเรื่องตีมันทุกเรื่อง แล้วมันเคยมีอะไรดีกว่านี้ไหมล่ะ ผมถามแค่นี้ถามกลับไปมันเคยคิดอะไรแบบนี้ไหม ถ้าไม่คิดอย่ามาติผม ไปหาวิธีการที่ดีกว่านี้มา แล้วมาชี้แจงกับผมเนี่ยผมพร้อมชี้แจงด้วย เรื่อง เพิ่มเงินหรือไม่เพิ่มเงินเยียวยาเนี่ยวันนี้อยากให้ทุกคนรู้ว่าการทำงานของรัฐบาลเนี่ยมี2อย่าง หนึ่งคือการช่วยเหลือตามมาตรการเดิมที่เคยมีอยู่แล้ว นะไม่ว่าจะเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือนะเกษตรต่างๆซึ่งมันมีกฎหมายมันอยู่แล้วมีกติกาอยู่แล้วมติครม.เดิมอยู่แล้ว ไอ้ 3,000 บาทอะไรก็จ่ายตามนั้นก่อนที่เหลือมัน top up เข้าไปดูที่กิจกรรมไม่ใช่เพราะเกษตรอย่างเดียวประมงปศุสัตว์นะวันนี้มีทางความเสียหายอะไรบ้างอ่ะหนึ่งระบบสาธารณูปโภคและสถานที่ราชการเสียหายถนน 4,000 กว่าจุดมีรายละเอียดทั้งหมดนี่ทำงานตรงนี้รัฐบาลทำตรงนี้ผมทำงานตรงนี้ ผมถึงได้นี่คือกลับมาแล้วผมจะสั่งให้ถูก นะแนวกันคลื่นโรงเรียน 2,330 แห่งระบบประปาระบบไฟฟ้าเครือข่ายโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต นะทำให้จนใช้งานได้ในปกติวันนี้ก็ในทุกจังหวัดปกติเส้นทางคมนาคมเส้นทางหลวงชนบทเส้นทางอื่นๆต้องซ่อมนะ สนามบินใช้การได้แล้วนะด้านการเกษตรพื้นที่รับผลกระทบ1 ล้านกว่าไร่ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ 32,000 กว่าไร่ปศุสัตว์ 88,000 กว่าตัวแปลงหญ้า 119,400 ลงละเอียดแบบนี้ แล้วก็ดูว่าจะช่วยเขายังไงแต่ช่วยทั้งหมดได้ไหม ก็คิดเอาเองนะมีตังในกระเป๋าเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้ มันการ เขาเรียกว่ามันต้องเอาหลักการมาก่อนสองก็คือดูว่ามันทำได้ไหมกฎหมายว่าไงถ้าทำไม่ได้ก็ต้องประชุม เข้าครม.หางบประมาณไปเพิ่มเติมให้ นะการอันที่หนึ่งคือเรื่องความเสียหายนะรวมทุก sector มีอย่างนี้ อันที่สองการฟื้นฟูบูรณะเรื่องการดำรงชีพการประกอบอาชีพสิ่งสาธารณประโยชน์ถนนสะพานระบบทั้งหมดกลุ่มที่สอง นะ กลุ่มต่อไปก็คือว่ากระทรวงการคลังก็ไปดูเรื่องการวงเงินทดลองราชการ นะที่จังหวัดเคยได้50 ล้านตอนนี้ก็เพิ่มให้ไป150 ล้านนะมีเงินทดลองการ นะ รวมวงเงินไป200 ล้านนะอันนี้ก็จะไปช่วยพื้นฐานอยู่แล้ววันนี้ใช้เงินตรงนี้ไปทำอยู่เงินทดลองราชการเนี่ย นะบางพื้นที่ก็ซ่อมบ้านอะไรไปเสร็จแล้วด้วยเพราะน้ำมันลงเร็วก็ซ่อมไปนะมันก็ใช้วงเงินตรงนี้มาตรการนั่งภาษี นะก็ไปดูบุคคลธรรมดาบริษัทห้างร้านนะ แล้วก็การยื่นแบบการชำระภาษีก็ ลดให้ภาษีภาษีก็กำลังคิดอยู่ทั้งหมดอยู่ตรงนี้ มาตรการการเงินนะก็เสนอทาง2มาตรการ พักชำระเงินต้นดอกเบี้ยตามเงื่อนไขแล้วแต่สถาบันเขาจะกำหนด ลูกค้าใหม่ลูกค้าเดิมมันก็ไปพูดเรื่องมาตรการด้านการเงิน กระทรวงเกษตรก็เป็นมาตรการช่วยเหลือเฉพาะหน้า นะ ไอ้เสียหาย1 ล้านกว่าไร่น่าจะทำยังไงประมง 38,000 กว่าไร่ ปศุสัตว์ 540,000 ตายไปแล้ว 170,000 ไม่ใช่5,400,000 เสียชีวิตไปแล้ว 170,000 อพยพไปพื้นที่ปลอดภัยหาอาหารให้กินทำมาตลอดอ่ะอย่าไปมองว่าแหมควายจมน้ำควายจมน้ำตรงไหนมันไปอาหารไปไม่ถึงมันก็ต้องกินในน้ำก่อนละมั้ง แล้วพอจะจมน้ำเขาก็ขนย้ายไปที่อื่นก็เห็นควายก็มีความสุข อันไหนที่ว่ายน้ำไม่แข็งมันก็จำเป็นอ่ะนะ มันก็เป็นอย่างนี้ไงมันเดือดร้อนทั้งคนทั้งสัตว์แล้วจะเอาไงให้รัฐบาลไปช่วยทั้งหมดพร้อมกันเวลาเดียวมันมีสองมือนั่นแหละ นะ ต่อไปเรื่องมาตรการช่วยเหลือเร่งด่วนหลังน้ำลดนะก็ต้องไปดูเรื่องการระบายน้ำบำบัดน้ำเสียช่วยเหลือสุขภาพสัตว์ นะกระทรวงการคลังต่างๆไป ว่าไปนะเยอะแยะกระทรวงเกษตร นะกระทรวงเกษตรมี 3-4 มาตรการ เกษตรกรนะมี 4-5 มาตรการสวนยางก็มีนะพรุ่งนี้จะคุยกันทั้งหมดในเรื่องเหล่านี้อุตสาหกรรมไปดูเรื่องความเสียหาย แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการโรงงานเหมืองแร่กระทรวงพัฒนาความมั่นคงมนุษย์นะเยียวยาฟื้นฟูจิตใจบำบัดอะไรต่างๆเหล่านี้ ฝึกอาชีพ กระทรวงแรงงานนะมาตรการช่วยเหลือคือช่วยเหลือประสบภัยตรวจเยี่ยมนะลดอัตราเงินสมทบนายจ้างลูกจ้างลงลดจ่ายเงินสมทบผู้ประกันตน จ่ายเงินทดแทนว่างงานให้ผู้ประกันเขาทำอยู่แล้วนี่ไงจะบอกรัฐบาลไม่สนใจเอาใจใส่ได้ไงผมก็กลับมาตลอดแบบนี้ใครมีหน้าที่ไหนทำตรงนั้นแล้วบูรณาการให้ได้ นะหลังน้ำลดจะทำไงกระทรวงยุติธรรม ก็เปิดช่องทางไกล่เกลี่ยหนี้ชั้นบังคับคดีให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ โครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชั้นบังคับคดีช่วยเหลือลูกหนี้ผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้ นะก็รวบรวมสถิติทางคดีในพื้นที่ภาคใต้ที่เดือดร้อนเนี่ยมันอยู่ในคดีอยู่เท่าไหร่จะทำยังไงนะทางงานปลัดก็ตั้งศูนย์ต่างๆค่าจัดการศพรายละ 50,000 นะกองทุนวันนี้บริจาคมาทั้งหมด521 ล้าน นะวันนี้สิ่งที่ทำลงไปก็กระทรวงศึกษา นะความเสียหายข้อมูลผลกระทบเมื่อกี้ผู้รักษาศึกษา เกือบ 2,000 แห่ง นะหลังน้ำลดซ่อมแซมอะไรต่างๆก็ว่าไป จัดตั้งศูนย์ในการเอา อาชีวะลงไปซ่อมสร้างซ่อมจัดคนไม่ต้อง 6,000 กว่าคน นะกระทรวงสาธารณสุขผลกระทบเรื่องบริการทางการแพทย์สาธารณสุขศูนย์พักพิงชั่วคราว ทีมแพทย์ทีมสาธารณสุขที่จะเดินลงไปที่เขาทำกันหมดเลย นะทุกกระทรวงกรมประชาสัมพันธ์ก็ทำงานของกระทรวงนี่เขาทำงานแบบนี้ประเทศชาติ เข้าใจไหมไม่ไปช่วยแจกของก็จบจบที่ไหนแล้วไปลุยน้ำแล้วดูดีเหรอ ฮะ คนลุยน้ำเขามีอยู่แล้ว ผมนะ แล้วผมก็พร้อมจะลุยอ่ะ เอ้ยเหนื่อยวะ พูดกันเหนื่อย คืออยากให้ทุกคนเข้าใจแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้วผมก็บ่นอะไรไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องทำไงยังไงผมก็ต้องทำให้อยู่ดี แต่ขอให้เข้าใจหน่อยว่าอย่าไปสร้างความ เข้าใจผิดๆว่ารัฐบาลไม่ดูแลเอ๊ะ 3,000 พอไหม แล้วถามให้เท่าไหร่ 30,000 50,000 5 ล้าน 5 แสนหรือไงเอาเงินที่ไหน คิดตรงนี้สิอย่าพูดชี้นำแบบนี้มันก็ผิดหมดอะ แล้วเสร็จแล้ววันหน้ามันก็กลับมาแบบนี้ที่เดิมทุกคนก็เอาละชาวบ้านพอใจเอาเงินเข้าไปเงินไป มันถูกที่ไหนแล้วมันไม่ถูกก็ทำไม่ได้ แล้วเสร็จแล้วพอให้ไปแบบนั้นกลับมาทุจริตอีก จะเอาอะไรกับผมอะ เข้าใจยัง นะผมอยากวันนี้ ก็ผมจริงผมไม่อยากพูดเรื่องบัวแบเลยเนี่ย วันนี้บัวครับเพราะพุทธศาสนา บัวเนี่ยถือเป็นพืชตระกูลสูงไหว้พระไม่ใช่เหรอ นะผมก็ถือว่ามันก็เป็นมงคลนะ แล้วผมก็จะได้เป็นคติเตือนใจทุกคนเดินไปมาเนี่ยทุกคนมันต้องพัฒนาตัวเอง นะอย่าทำตัวเหมือนบัวใต้น้ำเป็นอาหารเต่าปูปลา นะแล้วอย่ามาพูดว่ารัฐบาลนี่ เอาแต่เรื่องดีๆขึ้นมาฉาบฉวยขึ้นมาบัวพ้นน้ำเรื่องไม่ดีหมกเป็นโคลนตม ก็ผมกำลังขุดโคลนตมขึ้นมานี่ไงแล้ว และที่มันฟ้องทุกวันมีเรื่องมาเมื่อวานเรื่อง ทุจริตนั่นมันโคลนตมมั้งป่ะ แล้วผมบอกว่าหยุดนะไม่ต้องเอาขึ้นมาหรอก รัฐบาลนี้พร้อมตอบทุกคนถามผมบอกแล้วถ้าผิดไปฟ้องมา ก็แค่นั้นมันจะไปเขาทำงานแบบนี้ไม่ใช่เหรอใช่ป่ะ ใช่ไหมหรือทำไง ประชาชนลงมาเห็นว่าผิดก็คือผิดหรือไง ไม่ได้แล้วจะไปชี้นำเขาแบบนี้นะ โอเคพอแล้ว เรื่องอะไรอีกเลย จะเพิ่มเงินเพิ่มทองไปดูเงินดูกฎหมายแล้วก็จะทำนะ นี่มาอีกหน้าไปมองไม่เห็นเมื่อกี้นี้ เรื่องศูนย์การประชุมแห่งชาติไปดูที่เขาเดี๋ยวเขาชี้แจงอย่าไปมองว่าไอ้นี่ไปเอื้อประโยชน์นี่ใครมีข้อเสนอที่สุดก็รับข้อเสนอตรงนั้นมาอันนี้เขากระทรวงการคลังเขาตอบมาแล้วว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันมีผลประโยชน์ระยะยาวมันจะได้เพิ่มกว่าเดิมเดิมได้แค่ 18,000 ล้าน ทำนี้มันได้ขึ้นมาประมาณ 20,000 กว่าล้าน แล้วก็ได้อาคารสถานที่ใหม่ขึ้นมา มันก็มีเหตุมีผลกันบ้างสินะทางกฎหมายก็ไปหามาตรการว่าโดยคณะกรรมการต่างๆก็ทำมาให้ได้ นี่เขาเรียกว่าปฏิรูป ถ้าไปเอาแบบเดิมมาคิดทั้งหมดมันก็ไปไม่ได้หมดแล้วมันจะได้ไหมล่ะทันไหมล่ะ ไม่อยากได้หรอห้องประชุมใหม่ๆอ่ะใหญ่ๆอ่ะ หรือจะเก่าๆแบบนี้ คือ ตีก็ไม่เป็นไรอ่ะผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ช่วยอธิบายดูสิว่าอะไรคือเหตุผลและความจำเป็นที่เราต้องทำไว้แต่จะต้องถูกกฎหมาย อย่าไปมองว่าเอื้อใครทั้งสิ้นอ่ะนะ กรณีจับกุมผู้หมักเบียร์สดเองผิดกฎหมายอ่ะ ไม่เข้าใจแม่งถามได้ไงวะเนี่ย ใครถามว่าเนี่ยบัวใต้น้ำจริงๆวะเนี่ย กรณีเจ้าที่จับกุมผู้หมักเบียร์สดเองผิดกฎหมายมีการตั้งคำถามว่ากฎหมายให้ประโยชน์กับกลุ่มทุนมากไปหรือไม่เฮ้ยมันเกี่ยวตรงไหนวะ ฮะแล้วกลุ่มทุนก็ทำผิดกฎหมายเปล่าถ้าไม่ผิดกฎหมายก็เล่นงานเขาไม่ได้ ได้หมักเบียร์สดเองนี่ผิดกฎหมายไหม ผิดไหม ผิดไหมอ้วน ถ้าผิดก็ดำเนินคดีทำผิดก็ผิดถ้าทางโน้นเขาทำความผิดก็ดำเนินคดีทางโน้น เอามาพันกันแบบนี้ผมว่าใช้ไม่ได้ คำถามแบบนี้ ติดตามกรณีฟาร์มหมูหลายจังหวัดใช้ยาชีวนะก็กำลังไล่บี้อยู่ในไงแล้ว เขาก็มีมาตรการมาบางอย่างเนี่ยนะ มันทำมานานแล้ว ว่าบางทีก็ไม่รู้หรอกมันจะรู้ได้ไงเรื่องเป็นร้อยเรื่อง เขาก็พยายามกวดขันมามีคณะกรรมการมีคนทำงานมาโดยตลอดแต่ปรากฏว่าพอเจอก็ดำเนินการสิครับ ไม่ใช่บอกปล่อยปละละเลย ถ้าเรามาทำงานแบบที่เขาทำนี่จะรู้ว่ามันเยอะขนาดไหนปัญหาที่ทิ้งกันไว้นั่นแหละ นะทุกเรื่องอ่ะ ถ้าท่านฝากความหวังผมก็จะทำให้ถ้าท่านทำลายทุกวันทุกวันผมก็ทำให้ไม่ได้ก็แค่นั้นเอง หมดแล้วมั้ง โอเคนะ โอเคตอบหมดแล้ว นะ ผมไม่เคยท้อแท้ ฟังเพลงกันแล้วกันไม่เคยจะท้อแท้ ยิ่งว่ายิ่งชอบ แต่ขอให้เข้าใจเพราะเดี๋ยวประชาชนไม่เข้าใจผมเข้าใจท่านอยู่แล้ว นะเวลาเขียนข่าวอะไรผมเข้าใจทุกสื่อทุกแสแต่ผมก็จำเป็นต้องสร้างความรู้กับประชาชนไปด้วยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันเป็นอย่างนี้นะผมก็ต้องเถียงกับท่าน แต่ถามว่าบางอย่างมันจำเป็นต้องเถียงไหมล่ะต้องไปชี้แจงไหมไม่เห็นจำเป็นเลยแต่มันเป็นประเด็นไปหมดเลยทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องสำคัญไม่สำคัญเรื่องงี่เง่าหมดเลย แล้วบอกปรองดองต้องการปรองดองใช้มาตรา44ถูก มาตรา88ยังไม่ได้เลย